สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเพลง มักสาววิลัยครับ หน้าตาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ฟังเสียงเอาแล้วกันนะครับ
นี่ โอ้ นี่มัน
อ้ายหลงมักสาววิไล เฮ็ดจั่งใดใจอ้ายบ่หาญหลงมักสาวเพ็ญผู้นั้นสายตาเจ้าหวานบ่อาจต้านไหว กระโปรงสั้นกุดดุดเม็ดกระดุมสิหลุดใส่ตาอ้าย บ่อยากเว้าหลายย้านเจ้าอยากอายสายตาคนมอง อ้ายเข้ามาเรียนปวส.1แผนกอิเล็ก หัวใจเคยเจ็บย้อนฮักผู้สาวเขานั้นมาหลอน บัดได้มาเจองามงอนหัวใจสะออนความงามของเจ้า อย่ามาต้มกันเด้อผู้สาวอ้ายย้านคือเก่าอกไม่ลำปอ อ้ายย้านได้แล่นไปกอดอีพ่อนั่งเหงาก็สอใต้ต้นบักขามนั่งส่อมวิทยุห่างๆส่อมไปพลางๆซ้ำเฮ็ดใจได้ ระบายความกลุ้มในใจ เกี่ยวเขาไหม นั่งเว้ากับแง่ ขอบคุณครับ